เหี้ยนะแม่งไอ้ชื่อเหี้ยอะไรนะ ไอ้
เกิดอะไรขึ้นนะ
กูซื้อแบบเซ็ต
นอนดึกตื่นเช้า
ตอนนั้นจำได้ว่าคอกีกูไปดูทีโฟเล่นแล้วเชี่ยมันเก่งกว่าอย่างไม่ว่า ซื้อคอกีสกิลดีน่า แล้วกูเอาพายุเหี้ยเท่ด้วย คอกีต้นเกมแม่งเฉยๆมากเลยพอแต่ถ้าอยู่ในเกมได้
และนี่คือสภาพของเขาเนี่ย
อะไรวะ นอนคืนไอ้เหี้ย
ใช้คำสั่ง rotation ให้เราไปที่ transform ไปที่
สภาพคนเครียด
rotation
มันเครียดมาก
คีย์มัน
เอาข้าว
คีย์แรกเรา
เหี้ยอะไรเนี่ย
ก็ทีนี้ถ้าจะโอนค้างไว้มันเราจะทำให้ลูกตุ้มขยับ กดอันแรกสุดที่ไม่เอา ก็จะได้
ทำไมล่ะโล่งๆอ่ะไม่เอาชอบอันนี้
มีอะไรอยากจะบอกกับวิชานี้ไหม
ควย
โอเค ทีนี้ต่อไปเราจะทำให้ลูกตุ้มขยับ
อันนี้กูตั้งไว้อย่างเงี้ยมันเห็นในรูปนี้เนาะ
เห็นเลย
โอเค
ก็ต้องปั่นจักรยานใช่ไหม
อะไรวะ
ผมเข้าไป อยู่ข้างบนบ้าน ตัดงาน อยู่ในรถ
ทำไมอยู่ในรถอะ รถไหนอะ
อ่า ไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืม
เอ๊ะเดี๋ยวนะ โทษทีไอตอนที่อยู่ข้างล่างกูนี่ไง
คือ
รอ develop เสร็จ
นี่
นี่คีย์บอร์ดอยู่เนี่ย มันปรับเป็นไอจีเป็นแนวนอนได้
มึงเสียมาแล้ว
เฮ้ย
iPad OS ใหม่อะนะ
มันควรจะทำได้ตั้งนานแล้วไอ้เหี้ย
พอ
โอเค วันนี้มีของมาวันก่อนมากกว่าวันก่อนมีของมาส่ง ซึ่งเป็นของที่เราสั่งไว้ประมาณหนึ่งแหละซึ่งถ้าใครไม่รู้นะเวลาเราใช้กล้องฟิล์มเนี่ยในการถ่ายรูปให้ดีเนี่ยเราต้องคำนึงถึงสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆคือการวัดแสงนะซึ่งการวัดแสงคือการทำให้ภาพเนี่ยมันสว่างพอดีไม่มืดไม่สว่างเกินเนาะซึ่งสมัยนี้เนี่ยเราถ้าใครใช้กล้องฟิล์มก็อาจจะแบบใช้สิ่งที่เขาเรียกว่าวัดแสงแยกหรือว่าใช้มือถือในการวัดแสงแต่ว่าเดี๋ยวมาพูดถึงอันนี้ซึ่งเป็นเครื่องวัดแสงที่เป็นของสมัยใหม่เพราะสมัยเก่ามันเป็นแบบเป็นรูปร่างโบราณโบราณหน่อยซึ่งแบบมันอาจจะทำให้แบบใช้ยากเนาะซึ่ง ผมได้สั่งเจ้านี่มาอยู่นะอยู่ในกล่องวันนี้แล้วอันนี้ผมได้แกะเช็คแล้วก็อะไรเมื่อวันก่อนว่าทำการประกอบอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะเราจะมาแกะให้ดูกันว่า มันเป็นยังไงนะขอเวลาสักครู่มันค่อนข้างจะเปิดยากนิดหนึ่ง เงียบ สวยครับ อันนี้เป็นของDumo Make นะเป็นของ Dumo ไม่แน่ใจว่า pronounce ถูกไหมนะข้างในก็เปิดมาก็จะเจอเครื่องวัดแสงอยู่ตรงนี้นะขอแยกแกะมาก่อน เราจะให้ดูข้างในกล่องว่ามีอะไรบ้าง อันนี้เปิดมาก็มันจะมีพวก อุปกรณ์อะไรอยู่ด้านในก็มีถ่านนะ อันนี้ใช้ถ่านเป็น CR 1632นะในการใส่ไอ้วัดแสงข้างในก็จะมีคู่มืออะไรพวกนี้แล้วก็มีอะไหล่ให้เปลี่ยน นี่นะก็อยู่ในนี้แล้ว ซึ่งขนาดมันเล็กมากนะถ้าเทียบกับเจ้าอื่น เพราะเจ้าอื่นเท่าที่แบบไปศึกษามามันจะมีเจ้าที่มันใช้เป็นแบบเลขดิจิตอลเลย ซึ่งไอ้เลขดิจิตอลเนี่ยมันใช้ปุ่มเยอะ แต่ว่าไอ้ที่เราสั่งมาเนี่ยมันหน้าตาเป็นงี้ ซึ่งมันเล็กมากทุกคน โอ้โห เล็กกว่าไม่ก็ฝ่ามือเราอีกเนี่ย ซึ่งวิธีการเนี่ยเราก็คือเอาไอ้เจ้าเนี่ยเสียบไปที่ hot shoe ของกล้องเนาะ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวให้มัน กดปุ่มนี้ในการเริ่มทำงาน อ่ะ อันนี้คือมัน under อยู่ แล้วก็ปรับ ให้มันขึ้นเป็นเขียวเนาะ สมมติว่า speed 30 เราก็ต้องเอาอันนี้ลง อ่ะ อันนี้ 22 โอเค เราก็ต้องเอาอันนี้ลงนะ ช่วงนี้มันก็ยังไม่เขียว ตอนนี้เริ่มเขียวแล้ว แปลว่า อันนี้เริ่มได้ละ ประมาณเนี้ยมันกำลังโอเคนะฮะ ก็คือเป็นการวัดแสงให้มันแบบมัดให้มันเป็นกลางมากที่สุดเนาะในการถ่ายรูปออกมาให้แบบภาพไม่มืดและสว่างเกินเดี๋ยว มีตัวอย่างมาให้ดู ไม่เชิงเอาตัวอย่างเดี๋ยวเอาลองใส่ในหัวกล้องให้ดูว่ามันเป็นยังไงเนาะขอสักครู่
A few moments later.
โอเค เราไปหยิบมาแล้ว อันนี้ก็หยิบ35 SP มาเนาะ เพราะว่าเท่าที่ลองทดสอบมาแล้วเนี่ย Hot Shoe สามารถใส่ได้กับกล้องเกือบจะทุกแบบ เพราะว่ามันจะมี Hot Shoe บางประเภทที่ Hot Shoe ตรงเนี้ย ตรงเวลาเราเข้าไปใช่ป่ะ มันจะมีแบบเหมือน มันจะค่อยๆแคบลงหรือแบบอะไรอย่างนั้นน่ะ ซึ่งสำหรับบางอันที่แบบมันเป็น Hot Shoe กว้างๆ Hot Shoe ที่แบบสามารถใส่เข้าไปเลย อย่างเช่นแบบของพวก rangefinder พวก Leica พวกอะไรพวกเนี้ยมันจะใส่ได้ดีมากเลยนะ แต่พวก SLR เขาต้องแบบบางอันอาจจะใส่ไม่ได้เนาะอะไรเงี้ยเราลองใส่ดูเนาะ อันนี้มันจะใส่ง่ายสุดแล้วเท่าที่เรามีเนาะ ประมาณนี้พอ ไม่ต้องยัดเข้าไปเยอะ นี่มันจะออกมาเป็นอย่างนี้ ซึ่งดูเท่มากเลยทุกคน มันเท่จัดเลย เวลาจะวัดแสงเมื่อก่อนในการวัดแสงเราต้องหยิบมือถือขึ้นมาเนาะ ซึ่งแบบกว่าจะกดอันนู้นอันนี้อันนั้น ซึ่งมันค่อนข้างที่จะอะไรว่าเสียจังหวะนิดหนึ่ง เราก็เลยทำการซื้อเจ้านี่มา เพื่อทำให้แบบว่าเวลาเราถ่ายรูปปุ๊บ ค่าแสงเท่านี้ใช่ไหม ปรับปุ๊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 บ จบ ก็คือจบภายในกล้อง ภายในแบบว่าในนี้เดียวไม่ต้องมาหยิบอะไรนู่นนี่นั่นเนาะ แต่ว่าเราได้สั่งอันนี้เพิ่ม ซึ่งเราน่าจะต้องประมาณรอมันสัปดาห์นึงมันคือเป็นสายข้อมือเนาะในการใส่ไอ้เจ้าเนี่ย เพราะว่าเวลากล้องบางอันที่เราไม่สามารถใส่ได้เงี้ย เราก็แบบหยิบเอาไปแล้วมันแบบเวลาหยิบไปแล้วมันขนาดเล็กแค่เนี้ยกลัวมันแบบตกหรือไม่ก็หายได้แล้วเลยแบบต้องสั่งเป็นข้อมือเนาะ เดี๋ยวขึ้นรูป insert ไว้ตรงนี้นะว่ารูปหน้าตาเป็นไง คือว่าถ้าของมันมายังไงเราก็เดี๋ยวหยิบมารีวิวให้ดูกันเนาะ โอเค งั้นเดี๋ยวก็ไปถ่ายรูปวันนี้กันเลย let's go โอเค อันนี้ก็ไปถ่ายรูปมาเรียบร้อยแล้วเนาะ มันก็จะออกมาประมาณนี้ ซึ่งรอบนี้เราเปิดแฟลชแล้วก็มันรูปออกมาโอเคเลยอะซึ่งวันนี้ก็ไม่มีแล้ว ซึ่งถ้าวันไหนเราออกไปถ่ายรูปก็น่าจะเอาเจ้าพระแสงตัวนี้ไปใช้ก็เดี๋ยวถ้าเป็นยังไงก็เดี๋ยวถ่ายคลิปมาให้ดู เจอกัน
เออ แล้วถ้าในเมื่อมันได้ขนาดนั้นแล้วก็จะไม่ใช่เรื่องแปลกถ้าเราจะไปซื้อของ DK
เฮ้ยแต่ตัวนี้ดีกว่าบันไดนะปีกเปิดได้
ไอ้ของบันไดมันตัวไหนเปิดได้นะ
มันเปิดได้แต่ต้องถอดเป็น part ไง
อ๋อ มันเปลี่ยนเป็น part ใช่ไหมเออแต่อันนี้คือเปิดนะกลางอย่างนี้เลย
เออ นี่เปิดได้เลยเหมือนฮอตทอยเลย
นี่กางปีกเหินฟ้าบินอย่างนี้เลยนะฮะ
ก็เหมือนในหนังเลยในหนังเราจะเห็นว่ามันเปิดได้
ครับ อ่า
นี่นะก็พับขึ้นมาปุ๊บนี่ปึ๊บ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 นี
นี่ห้องโดยสาร
่
โอเคนี่ความที่ว่าช่วงนี้เรากลับมาอ่านหนังสือเยอะอะนะก็เลยแบบเรามาโชว์คอลเลกชันนิดๆหน่อยๆที่แบบเราประมาณช่วงแบบประมาณ ปีที่แล้วมั้งซื้อมาทุกวันนี้ยังอ่านไม่จบแบบอ่านค้างดองๆไว้เป็นมังงะเนาะขอเวลาสักครู่โอเคมาละกล้องโฟกัสหน่อยโฟกัสหน่อยมันอยู่ใน กล่องนี้เนาะมันอยู่ในกล่องนี้นะซึ่งอันนี้ต้องยืนรีวิวละเพราะว่ามันอยู่ในกล่อง นี่นะ เป็นพวกแบบ ยอดนักปรุงโซมะครับ ซึ่งเดี๋ยวหยิบมาสักเล่มแล้วกันเนาะแป๊บนึงเอาหยิบเล่มแรกกันนะ โหฝุ่นเยอะมากคือช่วงนี้กลับมาอ่านหนังสือก็จะแบบอย่างนี้แหละติดหนังสือเนาะ ช่วยครับ ยอดนักปรุงโซมะครับผมเป็น มังงะเรื่องหนึ่งแล้วก็อนิเมะที่เราดูรู้สึกว่าไอ้เหี้ยดูไปตอนต้องดูตอนเวลากินข้าวเว้ยมันเป็นอะไรที่ enjoy มากเลยแล้วก็ความพิเศษของมังงะก็คือมันจะมี สูตรอาหารจริงๆของไอ้ที่ทำกันในเรื่องอะแล้วแบบแม่งแบบชี้อะตอนแรกอาจจะไม่ซื้อมังงะไอ้ซีรีส์นี้มานะเพราะดูอนิเมะจบแล้วก็แบบชี้อะมันมีสูตรอาหารจริงด้วยก็แบบอ่ะจัดซะหน่อยประมาณนี้เนาะ แล้วก็มังงะก็แบบทั่วไปมันจะแบบออกแนว service หน่อยมันมี service บ้างอะแต่ว่าส่วนใหญ่มันเป็นการแข่งทำอาหารเรื่องทำอาหารเนี่ยถ้าที่เคยดูนะซึ่งไปดูกันได้ใน Netflix นะครับยอดนักปรุงโซมะนะครับผมโอเค ก็เดี๋ยวไปถ่ายรูปผมอันนี้กันเลย
One eternity later.
โอเค develop เสร็จแล้วเนาะนี่นะแป๊บหนึ่ง ชวบมันยังอยู่ในขั้นอันนี้นิดนึงแต่ว่าพอได้แหละ ถ้าช่วงนี้รู้สึกว่ามันมีแต่อ่านหนังสือก็ไม่ต้องแปลกใจเพราะช่วงนี้ไม่รู้ถ่ายอะไรแล้วก็อ้ออันนี้นิดหนึ่งนะวันที่3เราจะมีถ่ายออกไปข้างนอกแน่ๆวันที่3ไปกลับไปแถวๆบางใหญ่เนาะกลับไปกินเนื้อแท้กลับไปกินข้าวไปกับเพื่อนนั่นแหละมันจะมีคอนเทนต์อะไรก็วันที่3เดือนหน้าเนาะอันนั้นอาจจะมีคอนเทนต์อะไรที่แบบมันจะดูแตกต่างจากนี้หน่อยแล้วก็ช่วงนี้มีข่าวเรื่องน้ำท่วมใช่ไหมก็ช่วงนี้ก็ระวังก็สอดส่องก็ดูข่าวไปเรื่อยๆนะว่าแถวเราน้ำมันจะขึ้นน้ำมันจะมาอะไรตอนไหนเนาะโอเค เจอกันนะ โอเคเราได้เวลาเปิดกล่องกันอีกครั้งแล้วหลังจากที่ไม่ได้เปิดมาสักพักใหญ่ๆนะ ช่วงนี้กลายเป็นชอบเปิดกล่องแล้วทุกคนไม่ใช่ตอนถ่ายรูปแล้วโอเควันนี้คือมีประมาณ1กล่องเนาะนี่นะเป็นหนังสือที่เราสั่งมาซึ่ง มันจะเป็นหนังสือชีวประวัติเนาะของจะเป็นของใครเดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยเนาะสักครู่เนาะ แกะแบบผู้มี อารยชนสุดๆโอ้ มีอันนี้ด้วยขุยกระดาษเป็นที่รองด้วยว่ะ เป็นหนังสือที่ตอนเด็กก็อยากอ่านมากๆเลยนะเว้ยตอนเด็กก็แบบโคตรอยากได้อะ เมื่อก่อนมันจะมีรายการหนึ่งชื่อว่าสุดยอดแฟนมันรายการแฟนพันธุ์แท้เนาะแล้วแบบมันมีหัวข้อหนึ่งเป็นหัวข้อ Steve Jobs อะเนาะซึ่งมันเป็นเมื่อก่อนที่เราชอบนะเราชอบนั่งดูรายการแฟนพันธุ์แท้แล้วแบบมันมีของอย่างนี้ที่เขาแจกให้ผู้ที่ชนะในรายการก็คือเล่มนี้ นี่แป๊บนึงเดี๋ยวรอแกะให้เดี๋ยวเนาะเป็นหนังสือชีวประวัติของ Steve Jobs เนาะเดี๋ยวมาแกะให้ดูเลย แต่มันจะมีฝุ่นตลอดทุกที่ทุกเวลาเลยใช่ไหมเนี่ยฮะ เป็นเวอร์ชั่นปกแข็งเลยนะเพราะ ที่เห็นขายอยู่มีแต่ปกอ่อนอะซึ่ง ปกอ่อนแม่งสภาพแบบ เก่าไปแล้วอะอันนี้เป็นสภาพที่ดีที่สุดเท่าที่ เคยเห็นมาเลยนะเท่าที่แบบเคยไปเดินงานหนังสืออยู่รอบนึงแล้วค่อนข้างที่จะแบบสภาพมันเกินไปแล้วอะมันแบบมันหนังสือมา10 ปีกว่ามั้งเท่าที่จำได้นะ มันคือแบบหลังจากที่ช่วงที่สตีฟ จ็อบส์เขาเสียไปแรกๆอ่ะเขาเลยทำหนังสือชีวประวัติพวกนี้มาเนาะ ทำผมไม่กล้าแกะเหมือนกันเนี่ยเพราะว่ามัน ว้าว that's pretty good นี่นะ Steve Jobs โดย Walter Isaacson นะต้องเอาหน้าหลบมานิดหนึ่ง ว้าว ก็สภาพหนังสือเก่าเก็บเนาะแต่ว่าเป็นสภาพหนังสือเก่าเก็บที่ เชี่ยปกแข็งแล้วแบบ ของดีมากใช้ได้เลยนะฮะ ก็ตามสไตล์หนังสือเนาะ ซึ่งไอ้ตรงนี้มันจะแบบมีเหลืองๆมีอะไรพวกนี้ตามปกติเนาะซึ่ง หนังสือเก่าเก็บอะซึ่งหายากเดี๋ยวขอดูซิว่าผลิตตั้งแต่ปีไหนวะเชี่ยไม่มีเขียนบอกด้วยว่ะแต่อันนี้เขาแปลมา ของ Nation Book พิมพ์ครั้งแรกปี54แม่เจ้าเฮีย แล้วไม่มีพิมพ์ต่อเลยนะมีแบบ โหหนังสือแม่งแบบ ชอบจังเลยความปกแข็งมันเนี่ย หนังสือ Steve Jobs โดย Walter Isaacson นะซึ่งข้างในนี้เนี่ยมันก็จะมีพวกแบบชีวประวัติของ Steve Jobs ว่าแบบ เขามีแนวคิดอะไรยังไงแล้วก็แบบทั้งชีวิตของเขาเกิดเรื่องอะไรบ้างนะที่แบบในการผลิตเครื่องนู้นเครื่องนี้เครื่องนั้นอะไรพวกเนี้ย ก็นี่นะก็คือรวมแม่งทุกอย่างเลย ของอะไรที่เกี่ยวกับ Steve Jobs เนาะ ก็คือถ้าใครหาได้เนี่ยก็อยากให้ลองอ่านดูนะไม่ว่าจะตามห้องสมุดหรือแบบซื้อมาอ่านเองแล้วพวกนี้นะ Steve Jobs โดย Walter Isaacson ครับผม เจอกัน ไปถ่ายรูปก่อน ก่อนหน้านั้นก็อย่าลืมใส่ฟิล์มนะทุกคนก่อนที่จะไปถ่ายรูปกัน อันนี้ฟิล์มเพิ่งหมดไปเมื่อวันก่อนเองนะ เราต้องรีก่อน หนังสือท่านศาสดาสักทีนะ ซึ่งจะบอกว่าไอ้เล่มปกแข็งนั้นหายากอยู่นะ เท่าที่แบบเมื่อกี้เราไม่อธิบายอ่ะ นี่ถ่ายมาจะกี่ม้วนนะวะ ม้วนที่10 แต่ว่าถ้านับรวมตามจำนวนรูปอะรูปที่100อะถ้าเสร็จไอ้จากม้วนนี้อะ ชวบเปิดมาเหมือนเดิมนะครับ เอานี้เข้าไป ให้ตรงไอ้ marking เข้า on กดทิ้ง ดาร์กสไลด์ออกมาชวบ เรียบร้อย พร้อมถ่ายครับผม ขอเวลาสักครู่
A few moments later.
โอเคทุกคน develop เสร็จเรียบร้อยแล้ว อยู่นี่สักครู่นะ ชวบนี่ไง หนังสือ Steve Jobs โดย Walter Isaacson นะ โอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยว ขอตัวไปอ่านหนังสือกันหน่อยทุกคน เจอกัน